อ้ำเก่งมากลูก มัมมัมมัม โอ้ร้องเพลง เก่งมากครับ ไก่ ข้าวอ้ำเก่ง เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอุ้ยนั่งสวยอีกต่างหาก มัมมัมมัม มีคนเก่งมัมมัมมัมเอามาติดแก้มไว้ด้วยนี่ มัมมัมมัม มัมมัมมัม เอาไก่ใส่ด้วย อ้ำ เก่งมากครับ อร่อย อุ้ยอ้ำอ้ำอ้ำ